ณชายแดนอีสานที่ติดกับประเทศกัมพูชา แดนดินทุรกันดารที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ ท่ามกลางความยากลำบากนั้น มีข่าวลือถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ผู้ซึ่งมีเมตตาธรรมสูงส่ง วันหนึ่ง นางบุญมาหญิงม่ายผู้มีลูกติดต้องเลี้ยงดูหลายชีวิตกำลังกลุ้มใจจนแทบไม่มีน้ำตาจะไหล เมื่อค่าเช่าบ้านใกล้จะถึงกำหนด แต่เงินทองนั้นหายากเสียยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ค่ำคืนนั้นเอง ขณะที่นางกำลังนั่งกลัดกลุ้มอยู่หน้าบ้าน เธอก็เห็นร่างของหลวงปู่สวงเดินทางมาแต่ไกล แม้จะเป็นยามวิกาลแต่แสงสว่างราวกับมีดวงดาวนำทางก็ส่องสว่างนำทางท่านมา หลวงปู่มาพร้อมกับรอยยิ้มอันเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านยื่นซองผ้าเล็กๆ ให้แก่นางบุญมา พร้อมกล่าวว่า จงนำไปใส่ไว้ในย่ามลูกชายคนโต เมื่อมีเหตุจำเป็นก็ให้นำออกมาใช้ นางบุญมาน้อมรับด้วยความเคารพ และคุกเข่าลงกราบท่าท่านอย่างสำนึกในบุญคุณ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงกำหนดชำระค่าเช่า นางบุญมาได้หยิบซองผ้าจากย่ามลูกชายออกมา ในความตกใจและคนดีใจของเธอ เหรียญทองจำนวนหนึ่งได้ปรากฏขึ้นในซองผ้า เพียงพอที่จะจ่ายค่าเช่าและยังมีเหลือเก็บอีกด้วย เรื่องราวนี้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันมาขอพรจากหลวงปู่สวง อีกครั้งหนึ่งที่มีชาวบ้านกำลังเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ น้ำป่าหลากเข้าท่วมไร่นา พืชผลเสียหายไปทั้งหมด ท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเอง หลวงปู่สวงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ท่านหยิบเมล็ดข้าวเปลือกที่ท่านพกติดตัวมา โปรยลงบนผืนดินที่ถูกน้ำท่วม และปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น ไม่นานนัก ต้นข้าวก็งอกงามอย่างรวดเร็ว ให้ผลผลิตที่สมบูรณ์กว่าเดิมเสียอีก ผู้คนต่างกล่าวขานถึงหลวงปู่สวงว่า เป็นเทวดาเดินดินที่แท้จริง ท่านไม่เคยเรียกร้องสิ่งตอบแทน แต่กลับมอบแต่ความสุข ความหวัง และความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้คนเสมอ วัตถุมงคลที่ผู้คนได้จากท่าน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ รูปหล่อ หรือแม้แต่ตะกรุด ล้วนเป็นที่หวงแหน เพราะเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้จะคุ้มครอง ปัดเป่าภยันตราย และนำโชคลาภมาให้ ความศรัทธาในหลวงปู่สวงจึงยังคงสถิตอยู่ในใจของชาวบ้านตลอดไป